ย่างปลานิล
เก็บหลักฐานดีๆ กันมื้อนี้ บ่ซั่นบ้านแตกแท้ๆ มัวแต่ทะเลาะกันแล้ว แต่มื้อนี้ได้เป็นประเด็นนี่ก็รู้เรื่อง ว่าไงเด็ดพี่เลยแหละ
ว่าแล้ว ให้กลับบ้านนี่สิขอเงินซื้อรถยางนะ ยางรถอยู่ <laughs> สิขอบ่ได้ง่ายแล้วนี่
ได้ขี่ม้าอย่างนั้น นั่นล่ะ เขาเอิ้นเขาไม่ปลามัน ยามนี่แหละเนาะ
เออ
แม่นบ่ ยามเขาไม่ปลามันเลย
เออ ยามนี้แล้ว หน้านี้แล้ว
จักปลามันหรือปลาไผล่ะติ
ตัวใหญ่ๆ สุกแล้วสุกแล้วโอเคแล้ว โอเคแล้ว
ใส่ก็เป็นยัง
หวานจะจ่อยอยู่บ่ กินดู หวานบ่
ไม่มี
หายากผมเอาไปปลูกไว้ก็บ้านดีเลย
ของตัวนี้ขนาด รู้เรื่อง
เนาะ มองแล้วไป คนตำบุงดูแห้งบ่เหลือรู้ป่ะ
นั่นมา
เออ ตำบุงดูนะ มือละก้านมือละก้านเด้อ ข้าวเดียวน่ะบ่เหลือ โปงมาทางหมดเหรอ
ต่อกันปันเลียจอด
บอกเมียมากินเบิ้งมันนี่
ยังมันพิสดารเมียเห็นบ่กินตัว ยังอยู่วันบ่เคยกินอ่ะมันจะบ่กินนะ ยืนเจ็บจนมาแห้งเนี่ยตารางก็สามสี่น้ำ ปวดหัว ประมาณเป็นเจ็ดมันโมโหว่าเป็นหยัง
เนาะ
มันเน้นเผานี่แต่มา มักเก็ดมัน
ที่มันวิตามินสูง
แล้วก็ล่างเอาเกียร์ถูรอบนึงเหรอ
ในห้องล่างยังนี้บ่ต้องห่วงแล้ว
มาสูงหอดกลาง เจ็ดก็กินได้ ปลาก็สุก ไปเห็น ผมไง เหงื่อไม่ไหล 220
ฮะ
220หรือ280นี่แหละ ไปกินอยู่
น้ำร้านเขา
ไปกินอยู่หาดคำสมบูรณ์
เออ
จังหวัดบึงกาฬ มันอยู่อำเภอหยังบ่บึงโขงหลงบ่
บึงโขงหลง
มันขึ้นบึงกาฬแล้วว่าบึงโขงหลง
บึงกาฬนะ
น่ะ
ตะกี้ไปส่งของบึงโขงหลงล่ะ ส่งปุ๋ย